อ่ะทีนี้เมื่อกี้เราจะพูดเรื่องของ มอเตอร์เนาะ
ครับมอเตอร์
มอเตอร์เนี่ยเรา อันเนี้ยมันคือมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ซึ่งข้างในมันก็มีขดลวดอะไรการต่อมอเตอร์มันจะมีต่ออยู่2ลักษณะก็คืออันนี้มีต่อแบบนี้ก็คือเข้า2ฝั่งเอาไฟ3เฟสเข้าฝั่งนี้ กับเอาไฟ3เฟสเข้าฝั่งนี้
ครับ
อันเนี้ยมันเหมือนกับว่าข้างในเนี้ยมันมีมอเตอร์2ตัว
อืม
มันสตาร์ททีละครึ่งก็คือสตาร์ทตัวเดียวก่อนพอออกตัวได้ปุ๊บแล้วมันก็ค่อยสตาร์ทอีกตัวมีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่า สตาร์ทปึ้งออกไปเลยแต่อย่างเงี้ยจะกินไฟ
อ่า
อย่างเงี้ยจะประหยัดไฟกว่าคือบางคนอ่ะไม่พร้อมหรือว่าไม่สะดวกที่จะสตาร์ท2จังหวะเพราะ
อืม
การสตาร์ท2ครั้งอ่ะมันต้องมีเรื่องการบายพาสน้ำยานู่นนี่นั่นอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบางทีอ่ะเขาไม่ได้สะดวกที่จะทำอย่างนั้น
อ๋อ อืม
เขาสะดวกที่จะทำอย่างนี้มากกว่าหรือตัวเนี้ย ใช้กับอินเวอร์เตอร์
ครับ
ถ้าอินเวอร์เตอร์ก็คือจะใช้อันนี้
อ๋อเข้าใจแล้วก็คือตัวนี้
ก็คือจะใช้ตัวนี้ก็เนี้ยแหละไฟเข้าชุดแรกก็ไฟเข้าตรงนี้
อืม อืม
ชุดที่2ก็คือเอาไฟเข้าตรงนี้เพราะฉะนั้นมันจะมีแม็ก2ตัว